สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนติว RT นะคะติว RT เรื่องอะไรก็คือเรื่องของการเขียนประโยคจากภาพนะคะ แบบฝึกทักษะที่เจ็ดนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกเนาะเราต้องอ่านคำชี้แจงก่อนนะคะ ว่าเขาให้นักเรียนทำอะไรนะคะ เราจะได้ทำตามแล้วก็ปฏิบัติได้ถูกต้องเนาะอ่ะคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาภาพที่กำหนดแล้วเล่าเรื่องจากภาพ โดยการเขียนให้เป็นประโยคให้ได้ใจความนะคะ นักเรียนต้องเขียนเป็นประโยคให้ได้ใจความสั้นๆก็คือให้นักเรียนแต่งประโยคนั่นเอง โดยให้นักเรียนดูจากรูปภาพก่อน นักเรียนจะแต่งมั่วๆไม่ได้ จะแต่งแบบตามใจตัวเองไม่ได้นะคะว่าเฮ้ยฉันจะเอาคำนั้นคำนี้มาแต่งอย่างนี้ไม่ได้ นักเรียนต้องดูภาพ แล้วเวลาแต่งต้องให้สำคัญกับภาพด้วยนะคะ นักเรียนดูภาพที่หนึ่งเลยนะคะ ภาพที่หนึ่งนักเรียนสังเกตเห็นอะไรนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไร นักเรียนนำสิ่งที่นักเรียนสังเกตเห็นไปแต่งนะคะ เหมือนภาพที่หนึ่งนักเรียนเห็นคนอยู่สามคนใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีคนโต คนโตนี่น่าจะเป็นคุณครูไหมคะอ่าแล้วก็จะมีเด็กอยู่สองคน และนักเรียนสังเกตดีๆนะคะ เขาใส่หน้ากากอนามัยด้วย แล้วกำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะคะ นักเรียนสังเกตดูอ่าแล้วนักเรียนก็ไปแต่งให้เป็นประโยคได้เลยนะคะ ต่อมา ประโยคที่สองรูปภาพที่สองนะคะ สิ่งที่นักเรียนเห็น นักเรียนเห็นอะไรคะ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหมคะกำลังเหมือนจะวิ่งเนาะเหมือนจะวิ่งอยู่กับอะไรคะ สุนัขกับสุนัขตัวโปรดของเขานั่นเองนะคะ ต่อมาประโยคที่สามนักเรียนดูสิคะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรในภาพ อ่าสังเกตเห็นอะไรในภาพคะ มีอะไรคะ มีเหมือนกับ เป็นสัตว์อยู่สามชนิดเนาะ เป็นสัตว์อยู่สามชนิด แล้วก็มีบัวรดน้ำเออนักเรียนจะแต่งว่ายังไงดีคะ อ่านักเรียนลองคิดติ๊กตอกติ๊กตอกนะคะ แล้วนักเรียนก็ แต่งเป็นประโยคออกมานะคะ อ่าต่อมาภาพที่สี่นะคะ ภาพที่สี่ที่นักเรียนเห็น ภาพอะไรเอ่ย โอ้มีภูเขา มีบ้านนะคะ มีต้นไม้ นักเรียนจะแต่งเป็นอะไร อ่าแต่งออกมาได้เลยนะคะ ต่อมาภาพสุดท้ายภาพที่ห้านะคะ ภาพที่ห้า คิดว่าเขากำลังทำอะไรคะ เหมือนเด็กๆนะคะ เด็กๆเหล่านี้ สามสี่คนเนี้ยค่ะ กำลังเหมือนกำลังเล่นอะไรอยู่เนาะ เล่นของเล่นหรือเล่น อะไรสักอย่างเหมือนเด็กคนนึงกำลังเล่นอ่าเนี่ยค่ะกำลังเล่นรถอยู่นะคะรถบังคับเป็นของเล่นนะคะและอีกคนนี่กำลังเหมือนกับอะไรคะเหมือนกับกำลังเตะบอลนะคะเตะฟุตบอลนั่นเองนะคะเดี๋ยวนักเรียนลองแต่งเป็นประโยคออกมานะคะให้ได้เป็นประโยคที่สมบูรณ์กระทัดรัดนะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ แบบฝึกทักษะที่แปดนะคะ ก่อนที่เราจะทำนะคะทุกครั้งเราจะต้องอ่านคำชี้แจงกันก่อนนะคะเราจะได้ทำตามได้ถูกต้องนะว่าคำชี้แจงเขาให้นักเรียนทำอะไรนะคะอ่ะคำชี้แจงให้นักเรียนพิจารณาภาพที่กำหนดแล้วเล่าเรื่องจากภาพโดยการเขียนให้เป็นประโยคให้ได้ใจความนะคะอ่าก็คือการแต่งประโยคเหมือนเดิมนั่นเองแบบฝึกทักษะที่แปดนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดห้า ภาพเหมือนเดิมที่จะให้นักเรียนแต่งนะคะอ่าภาพที่หนึ่งเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะนักเรียนคิดว่าภาพที่หนึ่งนี่คือภาพอะไรคะ มีเด็กสองคนเนาะกำลังยืน กับ เนี่ยตรงกลางนี่น่าจะเป็นภาพวาดเขาอาจกำลังจะวาดภาพหรือว่าเขาถ่ายรูปกับภาพวาดประมาณนี้นะคะอ่ะภาพต่อไปภาพที่สองภาพที่สองที่นักเรียนเห็นเขาทำอะไรคะมีคนอยู่สามคนค่ะ อ่าเหมือนกับกำลังคนหนึ่งเช็ดอีกคนหนึ่งกำลังกวาดกำลังถูนะคะนักเรียนคิดว่าเขาทำอะไร อ่าต่อไปภาพที่สามค่ะภาพที่สามสิ่งที่นักเรียนเห็นเขากำลังทำอะไรคะ เหมือนเขากำลัง ทำสวนอยู่ไหมคะ ตัดหญ้าพรวนดิน หรือเปล่านะคะนักเรียนก็ลองดูรูปภาพนะคะแล้วนักเรียนก็แต่งออกมาให้เป็นประโยคนะคะ ต่อไป ภาพที่สี่นะคะภาพที่สี่เด็กสองคนกำลัง อ่าจุดจุดจุดทำอะไรคะสิ่งที่เห็นนักเรียนมองเห็นชัดเจนอยู่แล้วภาพนี้นะนักเรียนแต่งออกมาเป็นประโยคได้เลยต่อมาภาพที่ห้าค่ะ ภาพที่ห้าอ่านักเรียนต้องดูนะคะว่าในภาพนักเรียนเจออะไรบ้างนักเรียนเห็นอะไรบ้างและนักเรียนก็แต่งออกมาให้เป็นประโยคนะคะอ่าเดี๋ยวนักเรียนลงมือแต่งประโยคทั้งห้าข้อได้เลยค่ะ แบบฝึกทักษะที่เก้านะคะ อ่าก่อนอื่นต้องอ่านคำชี้แจงกันก่อนเนาะอ่ะคำชี้แจงเหมือนเดิมค่ะให้นักเรียนพิจารณาภาพที่กำหนดนะคะแล้วเล่าเรื่องจากภาพโดยการเขียนให้เป็นประโยคให้ได้ใจความนะคะเดี๋ยวเราไปดูภาพกันเลยค่ะมีภาพห้าภาพเหมือนเดิมนะคะในแบบฝึกทักษะที่เก้านี้ มาดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ ภาพที่หนึ่งโอ้ภาพนี้ง่ายมากเลยค่ะนักเรียนเห็นเป็นอะไรอ่าเด็กผู้ชายกำลังจุดๆๆนะทำอะไรคะมีลูกบอลด้วยนักเรียนคิดว่าทำอะไรเอ่ยภาพนี้ง่ายมากเลยนะคะ ต่อมาภาพที่สองค่ะ สิ่งที่เห็นคืออะไรคะ อ่ามีพระใช่ไหมคะ แล้วก็มีอ่าคนสองคนค่ะกำลังเหมือนกับกำลังจะที่ทำในตอนเช้าอะค่ะทำอะไรคะ ต่อมาภาพที่สาม ภาพที่สามนักเรียนคิดว่าเขาทำอะไร เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายอู้มีตัวโน้ตด้วยเนี่ยเนี่ยตัวโน้ตถ้ามองเห็นตัวโน้ตนี่แสดงว่าแน่นอนเลยเขาอาจจะอ่าเต้นหรือว่าร้องเพลงอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาภาพที่สี่ภาพที่สี่เขากำลังทำอะไรคะ อ่า มีเนี่ยนะเหมือนกับอะไรอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยฝักบัวสำหรับอาบน้ำใช่ไหมคะ อ่า แล้วภาพที่ห้าล่ะคะภาพที่ห้า ภาพที่ห้าเขากำลังทำอะไรเอ่ย เหมือนกำลัง โอ้ง่ายค่ะนักเรียนมองสังเกตดูได้เลยนะเหมือนเขากำลังจะว่ายน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะนักเรียนต้องดูเองนะคะแล้วก็แต่งออกมาเป็นประโยคให้ได้นะคะ มีทั้งหมดห้าภาพนะคะต้องแต่งออกมาให้ได้ห้าประโยคเหมือนเดิมนะคะนักเรียนลงมือทำได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นแบบฝึกทักษะที่สิบนะคะนักเรียนอันนี้เป็นแบบฝึกทักษะสุดท้ายแล้วนะคะของการเขียนประโยคจากภาพนะคะเดี๋ยวนักเรียนตั้งใจทำนะคะอ่ะเหมือนเดิมค่ะนักเรียนจะต้องอ่านอะไรก่อน อ่าอ่านคำชี้แจงถูกต้องค่ะต้องอ่านคำชี้แจงก่อนเนาะอ่ะคำชี้แจงนะคะให้นักเรียนพิจารณาภาพที่กำหนดแล้วเล่าเรื่องจากภาพโดยการเขียนให้เป็นประโยคนะคะให้ได้ใจความนะอ่ะมีห้าภาพเหมือนเดิมที่นักเรียนต้องแต่งเป็นประโยคให้ได้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูภาพพร้อมๆกันทีละภาพเลยนะคะ อ่ะภาพที่หนึ่ง นักเรียนเห็นเป็นภาพอะไรคะ มีเด็กคนหนึ่งกำลังทำอะไรเอ่ย นักเรียนดูภาพแล้วแต่งเป็นประโยคนะคะไม่ต้องแต่งเป็นประโยคที่ยาวนะลูกเอาประโยคสั้นๆแต่ว่าให้ได้ใจความนะคะ ต่อมา ภาพที่สองภาพที่สองนี้อะไรภาพที่สองนี้ก็ง่ายนะคะ ภาพที่สองนี้อะไรคะ มีปลาด้วยนะและเด็กผู้หญิงคนนี้เหมือนอะไรคะเหมือนห่วง เขากำลังทำอะไร โอ้ง่ายเหมือนกันค่ะภาพนี้ก็ง่ายเหมือนกันต่อมาภาพที่สาม ภาพที่สามทำอะไรคะ เด็กคนหนึ่งกำลังเหมือนกับอะไรกับต้นไม้นะเขากำลังทำอะไรกับต้นไม้คะ อ่านักเรียนแต่งออกมาเป็นประโยคนะคะ ต่อมาภาพที่สี่ เป็นเด็ก เป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะกำลังนั่งเรืออยู่เหมือนเขากำลังทำอะไรอะคะมีไม้พายมีไม้พายด้วยเหมือนกำลังพายเรืออยู่จะแต่งเป็นประโยคว่าไงดี อืมคิดได้หรือยัง อ่าบางคนคิดออกแล้วค่ะเก่งมากเลยต่อมาภาพสุดท้ายค่ะภาพที่ห้านักเรียนคิดว่าภาพนี้เขาทำอะไรเอ่ย ทำอะไรดีคะเขาทำอะไร เหมือนกับเขากำลัง นักเรียนคิดว่าอะไรดีอะคะ เหมือนกับเขากำลังตัดดอกไม้ไหมเหมือนกับหรือว่ากำลังเดินไปไหนสักที่แล้วต้องมีแล้วมีอันนี้ด้วยนะคะ มีเหมือนบัวรดน้ำนักเรียนคิดว่าเขาทำอะไรดีอะในความคิดของนักเรียนนะคะเดี๋ยวนักเรียนลองแต่งเป็นประโยคออกมานะคะให้ได้ครบทั้งห้าประโยคนะคะเพราะมีห้าภาพเนาะภาพละหนึ่งประโยคนะคะนักเรียนลงมือทำได้เลยค่ะ แล้วเด็กๆอย่าลืมฝึกแต่งประโยคกันบ่อยๆนะคะ แล้วพบกับคุณครูได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ